วันนี้เรามาซื้อขนมที่เซเว่นกันนะคะ
ไปเลยค่ะ ขนมอะไรล่ะคะ เลิกโชว์ โอเค
ดูกัน
ចង់ បានអីលើកឈរ
ดูกัน
អត់តដឹងថាយកអីទេ
ข้างใน
ไป នេះของเยอะแยะแม่ដឹងថាត្រូវទិញអី
เบอร์ เบอร์สนะ
อะไรเหรอ ចង់ញ៉ាំអាមែនទេអាហ្នឹងមែននេះនេះអានេះតែវាមានតែរសជាតិមួយវាមានតែរសជាតិម្ទេសនេះ
ให้รสเกียรติ
រសជាតិ barbecue វាអត់មានរសជាតិដែលអូនចង់ញ៉ាំហ្នឹងណារសជាតិដែលអូនចង់ញ៉ាំមិនដឹងអត់មានឆ្ងាញ់ហើយរសជាតិព្រឹកមិញយកអាហ្នឹង
22 บาท
ហ៎
22 บาท
22បាតซื้อទឹកអីគេទិញទឹកទៀតហ៎ទឹកអីគិតគិតดีๆយកទឹកអី
ตึกเนี่ยกอากาตอโอโต
មកលើ
กระตุกกระตุก
<laughs> យកមកចឹងកាតុកាតុเอามาเลยซีไอ
สีชมพูชอบกินกาตุสีชมพู
โอเคค่ะ อะไรเองนะคะแค่นี้เหรอ
ทีนี้ค่ะ
แค่นี้ค่ะไปคิดตังค์
เดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันเลยนะคะ
อืม เดินไปคิดตังค์ ได้ไปกัดลอยหาย อะไร
3,000
แก้วตัก ฮะ
3,000
3,000
โหแรกถึง3,000
មានលុយយកមានដៃយកកាបូបលុយអត់នេះ
รับเป็นเลอันนี้ไหมได้ตั้งสามอันนะ อันนั้นตั้ง20 บาท อันนี้ได้ตั้ง
<laughs>
เนี่ยเอาอันนี้ไหมได้ตั้งสามอัน เพิ่มอีก10 กว่าบาทเอง
ก็ไม่มีก็โอเคแต่ว่าមានតែแบงค์500មកវាអត់មានលុយវានៅសល់តែប៉ុណ្ណឹង
เปิดนะคะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
អូអាវ៉ាន់ចុះតម្លៃច្រើនណាស់
465 บาทแค่นี้มาก็มีตังค์แล้วนะคะ
ทีนี้มาតោះไปกลับ
กระตุก
กาโตะไปกลับบ้าน ดีๆเอ้าสุดแต้มใครចង់រើសមិនមើលអត់មានរើសទេไปได้แหละ
ทันใคร
กลับบ้านได้แล้วจ้าวันนี้มีแค่นี้นะคะ
บายนะคะ เรากลับบ้านเลยนะคะ บ๊ายบาย